ครับพี่น้อง มื้อนี้มา มื้อวานไปปลูกผักอยู่โรงเรียนครับ หม่องนี้อยู่เฮือนมาเบิ่งของแม่ครับ อันนี้สิเป็นผักบั่วเด้อครับ อันนี้ก็ผักบั่ว นี่ครับ อันนี้ก็ผักกาดนะครับ งามๆ เลยครับ นี่ครับ กำลังหดน้ำเลยครับ
หลกไปกินแล้วก็มี
หลกไปกินแล้วก็มี นี่นะครับ กำลังขึ้นเลยครับ นี่ครับ บักม่วงครับ หอมขึ้นแล้วครับ นี่ครับ ให้เบิ่งใกล้ๆ เลยครับ ผักสลัด งามๆ เลยครับ ปลูกกินเองครับ ผมมักแปะซะ ก็เลยปลูกไว้กินแปะซะครับ บักม่วงเด้อครับนี่ มีฮอดฮังนกครับ ดกดกครับพี่น้อง ดอกดก